พื้นที่ป่าชายเลนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศริมชายฝั่งทะเลนะครับ แต่ว่าป่าชายเลนบ้านเราสูญหายไปจำนวนมากครับ เกิดจาก2ปัจจัยหลักด้วยกันก็คือน้ำมือของมนุษย์ และการกัดเซาะของน้ำทะเลซึ่งเป็นภัยธรรมชาตินะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ มีการแก้ปัญหาด้วยการทำแนวกันคลื่นด้วยการปักไม้ไผ่นะครับ แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าการแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ไม่ได้ผลดี 100% ครับ กำแพงไม้ไผ่ที่ทำเป็นแนวกันคลื่น ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ปักไว้เพื่อลดปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง และฟื้นฟูป่าชายเลน บริเวณตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เริ่มมีความสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าปลูก แต่สำหรับพื้นที่ฟื้นฟูเพื่อให้มีการทับถมของตะกอนยังไม่สามารถประเมินได้ว่ากำแพงไม้ไผ่นี้จะทำให้ป่าชายเลนอยู่อย่างถาวรได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลพื้นที่ฟื้นฟูแห่งนี้บอกว่าเกือบ1 ปีที่สร้างกำแพงไม้ไผ่ขึ้นมา พื้นที่ป่าชายเลนบริเวณนี้มีความสมบูรณ์ขึ้น เกิดตะกอนมาทับถมประมาณ 23 เซนติเมตรถึง 1 เมตร 30 เซนติเมตร ในขณะที่นักวิชาการระบุว่ากำแพงไม้ไผ่ยังไม่สามารถประเมินได้ในระยะเวลา 1-2 ปี แต่จากการสังเกตเชื่อว่าพื้นที่บริเวณนี้จะไม่สามารถหลีกหนีจากปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งได้